หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เอาไมค์ต่ำลงนิดนึงค่ะ
ไม่ พอดีพี่ตัวเตี้ยลูก
ครับ
ช่วยพี่หน่อย
ช่วยพี่ฉอดเอาไป
ช่วยช่วยพี่หน่อย ค่ะ
ดูน้องเวียสิน่ารัก
ก็ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะคอนเสิร์ต Give Me Five ค่ะก็จะเป็นการรวมตัวของ
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไร นักแสดงหนุ่มหล่อขั้นเทพทั้ง ห้า คนค่ะ แล้วก็มา
กันเทพกันเทพไปเนี่ยครับ
มาเจอกันบนเวที แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นโปรเจกต์นี้เราเราใช้ชื่อว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยนะคะ
เรทเอครับพี่ฉอดครับ
เรท A ค่ะ เรท A ก็คือเป็นการรวมตัวระหว่างพี่เอศุภชัยกับ Atime Showbiz ค่ะ ค่ะ
จริงๆต้องให้เกียรติ Atime Showbiz มากกว่าครับผมพี่เอก็เล็กๆเอเนี้ยครับผมครับ
ค่ะ กว่าจะมาเป็นโปรเจกต์นี้มันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนคะ
ก็จริงๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นมาจากพี่เอนะคะ
ครับผม
พี่เอคือน้องๆบางคนก็อาจจะเคยทำคอนเสิร์ตกันมาบ้างแล้วอะค่ะคราวที่แล้ว
ครับผม
แล้วก็เลยพี่เอก็คงรู้สึกยังสนุกอยู่
ครับ
แล้วก็อยากจะร่วมสนุกกับพี่ฉอด
สักครั้งคือทุกคนก็เอ่อตอนแรกที่จัดคอนเสิร์ตไปก็เคยคิดกับน้องๆหรือว่าทีมงานว่าเอ้ยถ้าเรามีโอกาสคงได้ทำกับ Atime กับพี่ฉอดสักครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสพี่เอก็ได้ยกหูมาคุยกับพี่ฉอดพี่ฉอดก็เอ้ยถ้าไอเดียแบบนี้พี่ฉอดก็เลยตอบตกลงสนใจลองเข้ามาคุยดูก็เนี่ยครับพี่ฉอดก็แบบที่พี่ฉอดเล่าให้ฟังครับ
คุยกันแล้วก็เลยเป็นอย่างทุกวันนี้
ครับผม
เอ่อค่ะคือคือคือต้องบอกกันว่าโดย Atime Showbiz เองอะนะคะ ที่ผ่านมาเราก็จะทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำโชว์ของนักร้องที่เป็นนักร้องอาชีพนักร้องจริงๆเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าถือว่ามีโอกาสไม่ไม่มากที่เราจะมีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตหรือทำโชว์ของน้องๆ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งมาในรูปแบบของนักแสดง แต่ว่าโชคดีมากๆที่น้องๆทุกคนตรงนี้ก็มีความสามารถรอบตัวจริงๆ ทั้งในการร้องเพลงด้วยในการแสดงด้วยในการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเต้นทั้งอะไรต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็โดยพี่ฉอดเองก็จะไม่มีอะไรน่าหนักใจ จะรู้สึกว่าตอนนี้กำลังสิ่งที่กำลังคิดอยู่ก็คือจะทำยังไงให้คอนเสิร์ตคราวนี้โชว์คราวนี้เนี่ยให้สนุกที่สุด แล้วก็อยากจะให้คนดูของเราได้เอ่อได้ดูสิ่งที่แปลกใหม่จาก Atime Showbiz แล้วก็จากน้องๆเหล่านี้ค่ะ
พี่ฉอดคะพระเอกเบอร์หนึ่งกันทุกคนเลยจะแบ่ง
ค่ะ
part กันยังไงคะ
เออตอนนี้ยังไปไม่ถึงขั้นสคริปต์นะคะ คงอยู่ในระหว่างช่วงเวลาของการเอ่อเตรียมตัวหรือการเตรียมคิดอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ตอนนี้ก็พยายามจะให้น้อง ๆ เขาได้มีโอกาสเตรียมตัวในการซ้อมเต้นหรือว่าออกกำลังหรืออะไรต่าง ๆ นานาก่อน
ลำบากใจเรื่องคิวของแต่ละคนอะไรอย่างนี้ไหม
ก็คิวเทพทั้งนั้นเลยค่ะ ใช่ไหมคะโอ้โอ้รู้สึกหนักโน้รู้สึกหนักกว่าเพื่อนคิวลูก
มากครับก็ช่วงนี้ก็เร่งถ่ายละครด้วย
ครับผม ละครสองเรื่องแล้วก็มีไปประเทศจีนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม
พี่เอมี train น้องๆทั้งห้ายังไงบ้างไหมคะ
ก็คือตอนนี้ให้ทางพี่ฉอดเอ่อเรียกน้องๆได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ว่าแต่ละคนเอ่อถนัดด้านไหน ซึ่งการโชว์ของพี่ฉอดครั้งนี้ก็เน้นว่าคือเน้นโชว์คือเหมือนเราก็เรื่องร้องเพลงเราก็คาดหวังบ้าง แต่คือเรื่องโชว์ที่พี่ฉอดบอกก็พยายามคิดให้มันตรงกับเอ่อน้องๆแต่ละคนมี character แบบไหนที่ถนัดอะไรแบบนี้ครับผม
อ่ะ
นะครับ
อย่างน้องๆมีโชว์พี่เอมีโชว์ไหมคะ
ตอนนี้คุยกันอยู่ค่ะ คือคือเวลาจะทำงานอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราคงต้องหลาย ๆ ส่วนมารวมกันนะคะหมายถึงว่าตัวน้องๆเองด้วยความสามารถน้องๆเองด้วย แล้วก็ความน้องๆอยากทำอะไรด้วย และทางพวกพี่ด้วยอะไรเงี้ยเราใช้วิธีคุยกันแล้วก็มารวมกันมากกว่า
พี่เอจะขึ้นขึ้นด้วยไหมคะ
คือคือแบบนี้ครับจริงๆก็แบบว่าเออเหมือนสงสารพี่ฉอดนะครับ ตอนนี้พี่ฉอดก็หัวยุ่งมากแล้วครับ ถ้าพี่เอขึ้นอีกคนนะครับ ก็ยุ่งไปมากกว่านี้ก็เลยแบบว่าครั้งนี้ขอเป็นคนนั่งตบมืออยู่หน้าเวที เพราะว่าเดี๋ยวน้องอ้ำเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเชียร์น้องๆเขาบอกว่าเธอต้องมานั่งเป็นเพื่อนฉันนะไอ้เนี้ยก็เลยแบบ
ก็เลยจะนั่งสวยๆกับอ้ำ
ใช่เดี๋ยวครับผมคือพอดีติดต่อสลิงไปแล้วสลิงเขาบอกว่าปีนี้น้ำหนักพี่เอเพิ่มขึ้นนิดนึงเขาเลยไม่รับทำไอ้เดี๋ยวพี่เอบอกอุ้ยถ้าไม่ขึ้นสลิงอ่ะเอไม่ขอขึ้นดีกว่านะครับพี่ฉอดเอขอนั่งตบมือให้กำลังใจขึ้นอยู่หน้าเวทีครับผมครับ
ความพิเศษของแขกรับเชิญล่ะคะนอกจากห้าคน
อ๋อแน่นอนค่ะต้องมีเรื่องของแขกรับเชิญเข้ามาแน่นอน ซึ่งตอนนี้คงต้องอุบกันไว้ก่อนนะคะคง
ใช่
เรายังคงไม่สามารถบอกอะไรได้มากมายในวันนี้ แต่ว่าอยากบอกว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยติดตามงานของ Atime Showbiz ค่ะก็คงจะรู้ว่าเราจัดหนักกันทุกทีนะคะ เราไม่เคยทำอะไรน้อย ๆ เราทำมากเราทำเกินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ คราวนี้จะยิ่งหนักกว่าทุกครั้ง เพราะว่าพี่ฉอดเองก็มีโอกาสได้ทำงานกับน้อง ๆ เป็นครั้งแรกก็ตั้งใจเต็มที่ว่าจัดหนักมากแน่ๆ
บางคนพี่ฉอดก็ใช้ให้น้องนักแสดงเนี่ยครับที่ขึ้นคอนเสิร์ตไปช่วยติดต่อให้อยู่ใช่ป่ะครับพี่ฉอด
ใช่ค่ะ
เหมือนใช้น้องณเดชน์ไปติดต่อบางคนใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ณเดชน์จะมีแขกรับเชิญเป็นใครที่พี่อยากได้หรือเปล่านะเนี่ย
อันนี้ก็ต้องต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นใครครับ
อ่า
น้องยาย่าแหละครับผมก็ก็ตอนนี้ก็
ก็เราดูไว้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็น
พี่เวียพี่เวียกดดันไหม
ก็บอกให้เก็บเป็นความลับ
พี่เวีย
ครับผม
พี่เวียเด็ก
พี่ใหญ่เลย
ใช่
คอนเสิร์ตครั้งนี้เลขห้ามาจากอายุพี่เวียสิบห้าเด้อ
ก็ไม่นะครับก็ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างครั้งนี้เนี่ย อาจจะเคยเห็นพวกเราในมุมมุมมองแบบไหน แต่ว่าครั้งนี้ก็คือมันจะมีความแตกต่างที่คนดูแล้วก็แฟนๆจะไม่เคยเห็นพวกเราทำมาก่อน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่พวกเราอยากโชว์ให้ทุกคนได้เห็นครับ
อยากทำอะไรเป็นพิเศษบนเวทีนี้คะเท่าที่คิดไว้
ผมครับ ในเมื่อพี่ฉอดพี่เอให้โอกาส
ครับ
เวทีกับพวกเราแล้วนะครับ พวกเราก็จัดเต็มทุกอย่างที่ทำได้เราทำหมดนะฮะ
อ่า
คือเอาอะไรก็ตามที่พวกเราไม่เคยทำเนี่ย เวทีนี้เรามีโอกาสแล้วเราทำเต็มที่แน่นอน
จะได้เห็นพี่เวียเต้นแบบไม่
โอ้ทุกอย่างครับ
พี่เวียครับพี่เวียครับถามต่อหน้าพี่ๆนักข่าวเลย ถ้าถอดเสื้อน้อยไปถอดกางเกงได้ไหมครับ
จะมีโชว์ซิกแพคไหมคะห้าคนเลย
เป็นคอนเสิร์ตเรท X
เรทเอ็กครับ
ผมว่าถ้าเรื่องซิกแพคเนี่ยต้องถามลูกทาสนะฮะ
อ่า
ถามเคนนะฮะ
อ่าพี่เคนครับอ่าอ่าพี่เคนครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามดูแล้วกันครับ
พี่เคน จะถอดอะไรคราวนี้
ก็ให้ทุกคนติดตามดูแล้วกันครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
ครับ
คนละล่ะ
ร่อง
มีมีกันทุก